ไอ้ยังลุง
ที่เขาไปเที่ยวมา เราก็มาแล้วซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินให้แกนะแล้วไปห้ามเลยแต่ว่าไปกินนี่แล้วเอาไปเจ้าก็เอาแล้ว
เฮ้ย ส่งน้ำดีกว่า ส่งน้ำดีกว่าเว้ย ส่งน้ำก่อนเด้อลำแรม ไปละ แดดเย็นแล้ว นี่ครับเดี๋ยวไป เติมน้ำก่อนนะครับ นี่ครับ พนักงานเติมน้ำอยู่หรือเปล่าไม่รู้ โอ้วันนี้โคตรร้อนเลยครับ ผมว่าร้อยยี่สิบองศาหรือเปล่า รอบที่สามครับ โอ้เลี่ยมตา ไปเลยวะ โอ้หอนเงา โอ้ยตายเลย โอ้
ไปย่างไปย่างให้โดนไปยังก่อน
ฮะ
ไปย่างให้
เอาโดนตัวเดียว
ปานนั้นดิ
ยืนเยียวอยู่ก็ข้อข้อดมเยียววะเบิ่ม
ไม่ไปเอามา
เออ คน คนยืนเยี่ยวอยู่ก็ คนยืนเยี่ยวอยู่ก็มาข้อตัวเดียว โอ้โห โอ้ย
ตำรวจที่ไหนครับพระท่าหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่
พระท่าหรือเปล่าครับ
อำเภอฟักท่าครับจังหวัดอุตรดิตถ์
ตรวจสอบให้หน่อยครับ
<laughs> โอ้ทำงานดีครับ <laughs> วันนั้นก็อะไรก็ คนขึ้นมะขามอยู่นะครับคาบันไดอยู่ก็เรียกลงมาตรวจเยี่ยวนะครับโอ้เท่ที่หายเลย
จะได้หากินเหรอครับ ตากินข้าวท่าครับ
<laughs> ก็ทำงานดีนะครับ <laughs> ผมที่ก็โดนไปสองสามรอบแล้วนะครับ <laughs> โอ้ยตาย วันนั้นก็เนี่ยครับผมก็มารอไอ้ ไอ้ น้ำใส่ถังนะครับ แม่มารอผมแล้วสามสี่คนครับ <laughs> รอตรวจเยี่ยว
เรา
<laughs> วิดีโอ <laughs> เอ๊ะแล้วก็ไอ้คนมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับที่ที่บ้านนะครับ น่าจะตอนนั้นอยู่อบตครับ ไอ้นั่งกินกำลังแซ่บเลยนะครับกินยังไม่หมดเลยนะครับ โดนไปสองรอบครับ ขอตรวจเยี่ยว <laughs>
ถ้ามีชื่ออยู่ในรถ
ผมเออ ผมแล้วปวดสมอง <laughs>